ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 64 นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของเดือนมิถุนายนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ผมขออนุญาต หยิบไพ่สักครู่นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้ Ten of Cups นะคะ ได้ King of Swords Page of Wands The Star The Wheel of Fortune นะคะ ในตรงนี้นะ ก็ ขอประทานโทษนะในตรงนี้ โอเค คือในตรงนี้ในตอนนี้นะคะ เท่าที่หมอเห็นนะคะ ชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เท่าที่เห็นเนาะ คุณมีความรู้สึกดีนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างรอบกายของคุณดีนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบกายดี คือ จะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีจุดเสียเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ยังเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้น ยังอบอุ่นดีนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณยัง มีเหมือนกับว่ามีความต้องการที่อยากจะตัดสินใจอะไรในบางสิ่งบางอย่าง แต่ การที่คุณนั้นต้องการที่อยากจะตัดสินใจทำอะไรลงไปในตรงเนี้ย ดูเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะยาก ดูเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เกินเอื้อม หรือไกลเกินตัว หรือเป็นสิ่งที่ ยากเกินที่คุณนั้นจะทำได้ ทำไหว หรือทำคนเดียวได้อะไรในตรงนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่า สิ่งที่ คุณนั้นคาดหวังหรือรอคอยเนี้ยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็จริง แต่ว่าสิ่งเนี้ยจะทำว่ามันยาก มันไกลเกินตัวคุณนะ คุณจะทำได้ไหม คุณทำได้นะคะ เพราะว่า ในช่วงนี้หมอเห็นในพลังงานของคุณนะคะ คือคุณนั้น สามารถที่จะทำได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ตรงเนี้ยคือดูดีหมดทุกอย่าง แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องการที่อยากจะพัฒนาสานต่อ อยากจะ ปรับระดับของ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ แต่ดูเหมือนกับว่าจะยากนะ จะมีความยากอยู่ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่ว่าคุณนั้นก็จะสามารถทำได้นั่นเองนะ แต่เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่หมอเห็นว่าฝั่งของคุณพยายาม แต่ว่ายากนั้น คือพูดง่ายๆว่าเกิดอุปสรรคนั่นแหละ ที่ทำให้ ยากลำบากในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คืออะไรนะคะ แล้วเขาคนนี้คิดอย่างไรกับคุณนะคะ เรามาดูใจเขากันเนาะ เรามาดูใจเขากัน ว่าใจเขาคิดอย่างไร ทำไมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ดูเหมือนจะไปได้ดีแต่ก็ยากเหลือเกินนะคะ ในตรงนี้เนาะ Seven of Pentacles The Sun Seven of Cups Nine of Wands The Devil นะคะ ในตรงนี้นะคะ หมอเห็นว่าฝั่งเขาเนี่ยก็มีความพยายามที่ต้องการความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน มีความพยายามเหมือนจะเริ่มต้นใหม่นะคะ คือเหมือนกับว่า คุณคือความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือดูเหมือนว่าจะดีนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างดูดีหมดทุกอย่างเลย แต่ว่าคุณกำลังจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเกิดจากตัวเขาต้องการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาก็มีความคาดหวัง มีสิ่งที่เขารอคอยหรือปรารถนาในตรงนี้ ที่เขาจำเป็นที่ต้อง พยายาม หรือพูดง่ายๆว่ามีสิ่งที่เขาชอบมากกว่า ตรงที่ ชอบมากกว่าที่มีอยู่ในตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาอาจจะไปหลงรักใครบางคน แต่ว่า เขาคนนี้ยังเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น ยังเป็นการที่อยู่ในสเต็ปที่เหมือนกำลังศึกษาดูใจ เหมือน โยนเหรียญถามทางอยู่ว่าจริงๆแล้วเขาคนนั้นยังรักคนของคุณอยู่ไหมนะคะ หมายถึงว่าคนของคุณตรงเนี้ยถามคนที่เขานั้นไปหลงรักอีกทีหนึ่งก็คือมือที่3เนาะ ว่า เขาคนนั้นชอบเขาหรือไม่นะคะ ในตรงนี้ก็ยังมีความสับสนกังวลใจและลังเลอยู่นะ ซึ่ง เขาจะถามว่าเขาสามารถที่จะจบกับคุณได้เลยไหม เขาก็ยังไม่ได้กล้าที่ว่าจะจบโดยเด็ดขาดอะไรในตรงนั้นนะคะ เหมือนกับว่า สิ่งที่ ยังอยู่ด้วยกันในตรงนี้ยังมีเขายังมีคุณอยู่ในตรงนี้นะคะ ก็หมายความว่าคุณนั้นอาจจะมี เหมือน ผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับจะมี บางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นอาจจะมีบุตรร่วมกัน หรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยัง ตัดกันไม่ขาด ที่ยังต้องทำร่วมกันอยู่ณตรงนี้ ณ เวลานี้อยู่นะคะ แต่ว่าจะถามว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ตัวคุณยังอยู่ใจคุณห่างไปเลยไหม 100% ไหม ยังไม่ใช่ 100% นะคะ คือเขายังไม่ได้ตัดทั้งกายและใจจากคุณ เขายังอยู่กับคุณแต่เพียงแค่ว่า เป็นในลักษณะเหมือนกับเป็นความผูกพันมากกว่า หมดความรักไปแล้ว แต่ว่ายังมีความผูกพันมากกว่า นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขานั้นจะชอบใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่ง ได้แต่ชอบนะคะ ได้แต่หลง แต่ไม่สามารถที่จะได้ครอบครองอะไรตรงนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้นะคะมีความรักความสัมพันธ์ให้กับอีกคนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ผูกพันกับคุณ แล้วก็ไปหลงรักกับใครอีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ในตรงนี้นะคะ แต่ส่วนกับคุณเหมือนกับว่ามีผลประโยชน์ต่อกันซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยยังไม่สามารถที่จะตัดจบคุณหรือจะไปเริ่มต้นใหม่ได้โดย 100% นะคะ และความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ได้ The Lover นะคะ ได้ King of Wands Four of Wands Four of Pentacles Three of Swords นะคะ ในตรงนี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะ จะมีเหมือน The Lover เข้ามาเหมือนกับว่าคุณจะมีแนวโน้มที่จะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เหมือนกับประมาณว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็จะไปเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นได้นะคะ เนื่องจากว่าเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นต้องการเขาจริงๆหรือไม่ และถ้าเขาไปแล้วเขา จะไปในทิศทางใด และจะไปและจะเสียใจไหมอะไรตรงนี้นะคะ จะผิดหวังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนคุณเองในตัวของคุณเองคุณพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความรักในครั้งนี้หรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังคงอยู่ นะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม คุณจะรักษาเอาไว้ให้คงอยู่ จะมีความรักอยู่หรือแค่ผูกพันก็ตาม คุณจะยังคงรักษาเอาไว้นะคะ รักษาซึ่งความสัมพันธ์ในตรงนี้เอาไว้ อย่างแน่นหนานะคะ อย่างมั่นคงนะ ถึงแม้ว่าคุณนั้น จะหักห้ามใจเขาไม่ได้ จะห้ามให้เขาไม่ชอบไม่หลงรักใครไม่ได้นะคะ แต่คุณสามารถที่จะหักห้ามใจตัวเองได้ เนื่องจากว่าถ้าคุณรู้ว่าเขานั้นไปชอบคนอื่น ถ้าคุณรู้ว่าเขานั้นนอกใจ คุณก็หักห้ามใจตัวเองโดยการที่เป็นน้ำเย็นซะนะคะ เป็นตัวที่ เป็นตัวหล่อหลอม นะคะ ที่คอยเยียวยาทำให้เขานั้นรู้สึกเย็นลงและมีสติมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะ มีการ เห็นอกเห็นใจกันและความมั่นคง ที่มีอยู่เนี่ย ก็จะ เป็นไปตามที่คุณนั้นได้รู้สึกและนึกคิดมาโดยเสมอโดยตลอดนะคะ ซึ่งในตรงนี้นะคะอาจจะมีการเห็นอกเห็นใจกันความรักมั่นคงมีกันและกันนะคะไม่มีปัญหาอะไรเข้ามา คือคุณก็รู้ดีนะคะว่าถ้าคุณทำตัวเป็น ผู้ให้นะคะก็ คุณเองคุณก็จะได้รับ แต่ในการที่คุณนั้นจะได้รับเนี้ย เป็นการได้รับของในแง่มุมของแต่ละคนซึ่งคุณเองคุณก็อยู่ในมุมของตนเองก็พูดง่ายๆว่า อยู่ในโลก อยู่ในมุมของตนเองทำหน้าที่ของตนเองนะคะในตรงนี้เนาะก็คือแยกย้ายทำหน้าที่การงานของตนเองแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคในตรงนี้ไปร่วมกันนะคะก็คือจะไม่มีโอกาสหรือไม่มีแนวโน้มที่จะได้เลิกกันในตรงนี้นะคะแต่เพียงแค่ว่าใจเขาเนี่ยก็มีพื้นฐานที่ดีกับคุณแต่เพียงแค่ว่าจะให้เขากลับมารักหรือหวานชื่นกับคุณได้เหมือนเดิมนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตัวเขาคนนี้นะคะบุคคลหรือตัวตนของเขาคนนี้ นั้นอาจจะมีพื้นฐานของความเจ้าชู้แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเจ้าชู้ประตูดินหรือเจ้าชู้ไปเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเขาก็ยังมีความรักเดียวใจเดียวอยู่แต่เพียงแค่ว่าเขาจะมีการที่ เป็นคนช่างเลือกนิดหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าอารมณ์แห่งการช่างเลือกของเขาเนี่ยจะมาอยู่ในช่วงที่ผิดแล้วก็กาลเวลาที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำของชาวราศีเมษของไพ่ Romance Angel กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Let's go of control issue นะคะบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปิดบังไปอยู่เนี้ยนะคะกำลังจะถูกเปิดเผยนะคะแล้วก็ separation นะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะได้รับรู้มาบ้างแล้วนะคุณอาจจะมีเซนส์มีบางสิ่งบางอย่างซึ่งคุณนั้นก็รู้นะคะซึ่ง separation ตรงนี้กับ Four of Wands ตรงนี้ซึ่งเป็นความหมายเดียวกันนะคะเป็นความหมายที่แบบว่า คุณนั้นอาจจะมีเซนส์มีความรับรู้คุณรู้อยู่แก่ใจแล้วนะคะว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นหรือเคยเกิดขึ้นมาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ คือเป็นสิ่งที่ เป็นจิตใต้สำนึกที่รู้ได้โดยอัตโนมัติ โดยที่ใครไม่ต้องมาบอก ไม่มีบุคคลอื่นมาบอกหรือกล่าวในอะไรในตรงนี้นะคะ ซึ่งคุณจะสามารถรับรู้และรับทราบได้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ Very soon นะคะ หมายถึงว่าสิ่งที่กำลังจะเปิดเผย สิ่งที่คุณคาดหวังหรือรับรู้มาก่อนล่วงหน้าหรือรู้อยู่แก่ใจแล้วตรงนี้กำลังจะเปิดเผยเร็วๆนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่โซนจิตวิญญาณนั้นกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ โซนจิตวิญญาณได้ออกมาบอกว่า Aesthetic to นะคะ Aesthetic to แล้วก็ Healing นะคะ Color นะคะ ในตรงนี้นะคะเขาไพ่โซนจิตวิญญาณกำลังจะมาสื่อสารให้คุณรู้ว่าคุณควรที่จะมองความจริงแล้วก็รักษาเยียวยาจิตใจของตนเอง รวมถึง เยียวยาจิตใจแล้วก็ ร่างกายนะคะ สุขภาพของตนเองด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะแล้วก็ทำตนเองให้มีความสุขและสร้างสีสันให้กับตนเอง และทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เจซุสกำลังจะแนะนำอะไรนะคะไพ่เจซุสนี่ก็เปรียบเสมือน ไพ่ของแห่งเทพเจ้านะคะบนสวงสวรรค์กำลังจะ แนะนำหรือ กำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาบอกว่า knock at knock getting shall be open unto you นะคะ ก็คือว่าการที่คุณนั้น เคาะนะคะ คือแบบ เคาะแล้วก็เปิดออกมานั้นน่ะ จะทำให้คุณนั้นได้เหมือนกับ คือเคาะแล้วก็เปิดมันน่ะค่ะ คือเหมือนกับว่าให้เปิดใจอะไรประมาณเนี้ย คือแบบ เคาะแล้วก็เปิดประตูอะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือแบบพระเจ้าต้องการอยากจะให้คุณนั้น พยายามสื่อถึงว่าให้คุณนั้นเปิดใจนะคะ พยายามเปิดใจ เปิดทัศนคตินะคะ ในตรงนี้เนาะ พยายามอย่าปิดกั้น อย่าแบบ คือแบบ อย่าปิดกั้นตนเอง สิ่งใดที่ควรเปิดก็คือเปิดแบบ open ออกไปในตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้นะคะ พยายามที่จะสื่อว่า ถ้า คือพูดง่ายๆว่าผู้ที่ เชื่อในผลงาน ประมาณว่าพระเจ้ากำลังจะสื่อสารว่าถ้า คุณนั้นมีศรัทธาคุณก็จะสามารถที่จะดำเนิน รอยตามหรือทำตาม คำสั่งสอนของพระเจ้าได้นะคะในตรงนี้เนาะ ก็คือว่าพระเจ้าพยายามที่จะให้คุณนั้นปลดปล่อย energy ลบๆนะคะ energy ที่ไม่ดีทำให้คุณนั้นไม่มีความสุขให้ปลดปล่อยออกไปแล้วก็ให้เปิดใจนะคะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะเผชิญอยู่ณตรงนี้แล้วก็ศรัทธาพระเจ้า ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ทำตามในสิ่งที่ท่านนั้นเคยสั่งสอนเอาไว้นะคะเป็นบทของพระเจ้านะคะในตรงนี้เนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ ท่านพยายามที่อยากจะ สื่อถึง ถึงการที่ว่าให้คุณนั้น จงมีแต่ความสุขนะคะเปรียบเหมือนดังพระบิดา มอบให้แก่คุณนะคะคือส่งมาให้กับคุณคือมอบให้กับคุณนั่นเองนะก็คือเหมือนกับว่า สรุป3ไพ่3ใบนี้ก็คือว่าถ้าให้คุณนั้นเปิดใจแล้วก็ เชื่อและศรัทธาในพระเจ้าถ้าคุณศรัทธาในพระเจ้าคุณจงเดินตามคำสั่งสอนของพระเจ้า นะคะคำสั่งสอนของพระองค์นะคะแล้วก็ให้คุณนั้นจงมีความสุข นะคะเหมือนกับดั่งที่ท่านนั้นทรงประทานคำสั่งสอนหรือสิ่งดีๆที่นำมามอบให้กับคุณนั่นเองนะคะจงมีความสุขและคุณก็เดินรอยตามเท่านั้นนะคะชีวิตคุณก็จะ มีแต่สิ่งดีๆแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะและไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับ ผู้ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหรือเจาะเป็นรายส่วนตัวนะคะให้แอดไลน์ ID เข้ามานะคะและถ้าท่านใดชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทุกๆท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ